พบกันอีกแล้วครับพี่น้องทุกท่าน อุกฤษฏ์ทรัพย์มีสวัสดีครับผมนะฮะวันนี้ก็ พาพี่น้องทุกท่านมาอัปเดตนะครับสวนที่ได้ลงมือทำไว้นิดหนึ่งก็แล้วกันนะฮะ <laughs> ก็ดูกายภาพภาพรวมช่วงนี้ นะครับ ฤดูฝน นะครับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก กายภาพการเปลี่ยนแปลงของสวนก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีเพิ่มขึ้นเรื่อย สังเกตจาก ต้นมะพร้าวไกลๆนู่นนะครับ ตอนนี้เขาแตกใบใหม่ออกมาความสูงก็ น่าจะสักประมาณสามเมตรได้แล้วแหละนะครับ ก็เจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ ล่าสุดนะครับที่ได้มานะครับ ทำสวนไว้ ก็ได้ทำสะพานข้ามน้ำ วันนี้เปลี่ยนแปลงเพิ่มอีกนิดนึงมีกระท่อมน้อย <laughs> ทำไว้หลบแดดหลบฝนนะครับเวลาร้อนๆเนาะ นู่นอยู่ตรงนู้นนะครับสะพานข้ามน้ำเกาะกลางน้ำก็ยังไม่ได้ทำอะไร วันนี้ก็ เนี่ยครับ นำพันไม้มาลงเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นมะขามเทศมะพร้าวเอ่ยอะไรเอ่ย นะครับ มีเงาะมาด้วย นะครับ ที่น้องชาย นะครับโอ๊ต Channel นะครับขอบคุณไว้ในที่นี้ด้วยนะครับจาก สุราษฎร์ธานีส่งต้นพันธุ์เงาะโรงเรียนมาให้อยู่ไหน <coughs> อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ นี่อยู่นี่ครับสองต้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่วันนี้จะลอง นะครับนั่นก็คือ แหนแดง นะครับที่ผมเลี้ยงไว้นะครับ ผมก็ตัก โละออกจากกระบะปูน หมดเลยนะครับเหลือไว้หนึ่งหยิบมือ ห้าถึงสิบดอก นะครับขยายพันธุ์ต่อตรงนี้ผมก็จะลอง เอามาให้เป็นอาหารปลาดูแล้วก็จะลองเอาไปปล่อยในนาดูบ้าง แล้วเหลือบางส่วน ก็อาจจะลองเอาไปปล่อยใน บ่อน้ำที่มันตื้นๆดู นะครับ เดี๋ยวจะลองเอาไปปล่อยตรงสะพานนะครับตรงนั้นมีปลาที่ เขากินพืชอยู่พวกปลานิลปลาตะเพียน นะครับผม อะไรตอนนี้ก็อยู่กลางสะพานกลางน้ำเลยครับนี่ เดี๋ยวจะลองหยิบแหน นะครับผิวหน้าที่ ต้องลมนะครับที่มันเหี่ยวๆนะครับหว่านหย่อนลงไปดูสิ นะครับว่าปลาเขาจะกินหรือเปล่า แต่ผมว่าไม่เหลือ เนี่ยครับ หย่อนลงไปประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับ มาดูกันว่า ปลาจะกินหมดไหมนะครับ เพราะปกติแหนแดงนี่ก็เป็น อาหารปลาอยู่แล้วสำหรับปลากินพืชเนี่ย นะครับ เหมาะเลย และนี่ก็คือนาข้าวนะครับที่ คุณแม่ท่านทำไว้นะครับเป็นแปลงที่ติดสวนนั่นแหละนะครับ ตอนนี้ผมก็นำ แหนนะครับ มาปล่อยลง ช่องว่างระหว่างต้นกล้าข้าวไว้ตรงนี้ นะครับ บางส่วนบางจุดนะครับ ก็จะเห็นรอยเป็นแผ่น เป็นแพอยู่ตรงนี้ นี่ เดี๋ยวก็ขยายตัวนะครับ อยู่ในกระมังก็ยังเหลือ นะครับ เดี๋ยวก็จะ นู่นครับ ตรงจุดนู้น เดี๋ยวนำไปอีกจุดหนึ่ง ก็ถ้าพูดถึงความเป็นจริงแล้วเนาะ ก็ผมก็อยากจะศึกษานิสัยใจคอของ เจ้าแหนแดงอซอนล่าไมโครฟิลล่าด้วยแหละ ว่าเขา ต้องการแสงหรือไม่ แต่ในความเป็นจริงนะครับ มันก็ถ้าอยู่ใน นาข้าวแบบนี้มันก็ต้องได้รับแสงแบบนี้อยู่แล้ว มันจะตายหรือไม่นะครับ น้ำลึกแค่ไหนเหรอ โอ้ โทษนะครับ พี่น้องทุกท่านดู ตรงหน้าแข้งผมก็ได้นะฮะ คือ ประมาณยี่สิบเซน นะครับ ที่ผมเหยียบอยู่ในนาเนี่ยนะครับ เนาะคงไม่มีใครกางสแลนพลางแสงทุ่งนาข้าว <laughs> ยังไงก็ต้องรับแสง เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่า ผ่านไป นะครับ สามสี่ วันนี้จะรอดหรือร่วงนะครับ แหนแดง ไปครับ เดี๋ยวเอาแหนไปลงตรงจุดนู้นกันต่อ นะครับ และนี่ก็เป็นจุดที่ผมนำแหนแดงอซอนล่าไมโครฟิลล่ามาลงแปลงนา นะครับ เป็นจุดที่สอง นะครับ จุดแรกอยู่หัวมุมคะนาตรงนู้นนะครับ จุดที่สอง หนึ่งหย่อม จุดที่สาม หนึ่งหย่อม จุดที่สี่และจุดที่ห้า นะครับ คือตรงนี้ ต้นข้าวมัน แหว่งแหว่งไปผมก็เลยลองนะครับ เดี๋ยวก็ติดตามนะครับ ดูการ ขยายตัวของเขาว่าเป็นยังไง นะครับผม เมื่อวานนี้ครับพี่น้องทุกท่านผมทำการตัดหญ้ามาถึงตรง บริเวณกอหญ้าตรงนี้นี่เห็นไหมเห็นไหม มีนก บินมา คาบเหยื่อมาด้วย มันคือนกประหลอดนะครับที่ไอ้ก้นเขาสีส้มๆแล้วมีหงอนเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมบินวืบลงไปเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะ คือจะบอกว่าเขามีรังอยู่ตรงนั้น นะครับมีลูกอยู่สองตัว ขนออกเต็มแล้วแหละนะฮะถ้าเขาอัด เหยื่อ ลงไปอีกสักประมาณหนึ่งสัปดาห์ไม่น่าจะเกินนี้เขาคงจะบินตามพ่อตามแม่เขาได้แล้วแหละ เมื่อวาน ต้องบอกว่าเกือบครับเกือบ พอดีสายตาเหลือบไปเห็นก่อน ตัดหญ้ามาถึงตรงนั้นพอดีอีก วงเดียวครับใช้คำว่าอีกวาดวงเดียวก็จะตัดไอ้ต้นหญ้าต้นนั้นอ่ะเป็นต้น สาบเสือถ้าตัดปุ๊บนี่ลูกเขาตกรังแน่นอนผมนี่จะกลายเป็นคนบาปทันที เนื่องจากว่าไปทำอะไรทำรังเขาพัง แล้วเขาก็จะเลี้ยงลูก ลำบากเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจหรือจะไม่เลี้ยงเลยกลายเป็นทิ้งรังไปเลย นี่คือธรรมชาติที่อยู่กลางทุ่ง นะครับพี่น้องทุกท่าน
มาอัปเดตอีกมุมหนึ่งนะฮะของสวนที่ทำไว้นะฮะที่เห็นอยู่เบื้องหน้านะครับ ไอ้ต้นใบด่างๆนั้นก็คือ ต้นเบาบับนะครับผมได้มาจาก จังหวัดสิงห์บุรี ส่วนไอ้เจ้าต้นนี้เป็นต้น น่าจะเป็นต้นสุพรรณิกา นะครับ ไม่รู้เมื่อไหร่เขาจะโตแล้วก็ออกดอก ขาก็โอ้ก่อเบอเร่อเลยทีเดียว นะฮะ มะพร้าว มะพร้าวกอนี้นะครับ ไก่คุ้ยเขี่ย นะครับก็เลยทำให้โคนลอยผมก็เอาดินโปะเข้าไปแล้ว นี่กล้วยเล็บมือนางยังไม่ออกเครือออกปลี มาถึงต้นนี้ครับมะพร้าวนะครับเป็นมะพร้าวไฟนี่แหละนะครับมะพร้าวแกง ต้นเขา โคนลอยๆนิดนึงตอนนั้นขุดปลูก ขุดไม่ลงครับมันเจอหินนะฮะก็เลยวางวางไว้ปรากฏว่าลมพัด โอนเอ็นผมก็เลย ใช้ไม้ค้ำยันตีรัดไว้ นะครับส่วนต้นอื่นๆก็ยืนต้นตรงแข็งแรงดี นะครับหญ้าก็ตัดมาถึงตรงจุดนี้เดี๋ยว ตัดในลำดับถัดไป ปลูกแซมไว้กับข่า งานเพิ่มเติมครับที่มาวันนี้ที่ได้ก็คือ ค้างผักอืม ผมทำ ใส่กับ ค่อม นะครับร่องน้ำคันคลองไปเลยทีเดียว นะครับ ตัดหญ้าไปบางส่วนขอนไม้ กับร่องน้ำไม่ใช่ขอนไม้กับเรือนะฮะ <laughs> มะม่วงหาวมะนาวโฮ สามล้อคู่ใจจอดอยู่นู่น ก็เป็นภาพรวมๆนะครับ นี่ กล้วยที่ย้ายออกมานะครับ ก็ สามต้นแม่ ตกเครือ เป็นที่เรียบร้อย ปากช่องห้าศูนย์ นี่ฝั่งทางนี้ก็ มีเหมือนกัน เดี๋ยวเดินข้ามน้ำ กับขอนไม้ฟึบ ไป หญ้าคาตรงนี้ เดี๋ยวต้องหาวัสดุมาปกปิดปกคลุมไว้ไม่ให้เขารับแสง นี่ครับ ปากช่องห้าศูนย์อีกหนึ่งต้น ต้นนู้นอีกหนึ่ง ลำไย ก็มีออกแล้ว กล้วย ที่ย้าย เมื่อคราก่อนก็ติดแล้ว พร้อมกับ ล่าสุดเนรมิต <coughs> ก็เรียกอะไรนะ ตะข่ายตะข่าย ตะข่ายเพื่อว่าปลูกถั่ว นะครับถั่วก็เริ่มงอกแล้ว ให้ถั่วฝักยาวเขาเลื้อยขึ้นมาก็จะได้ จัดเก็บง่ายๆ ฝั่งทางนี้มุมนี้ก็แซมไปด้วย ลำไย นะครับแล้วก็มะพร้าวบางมุมบางส่วน ฝั่งทางนี้ยังไม่ได้ตัดหญ้า ล่าสุดเนรมิต <laughs> สะพานข้ามน้ำ นะ มีผืนดินอยู่ดีๆไม่ชอบนะครับขุด ร่องขุดคลองรัดแล้วก็มาสร้างสะพาน ดูดู ก็เป็นสะพานปีกไม้ธรรมดานี่แหละครับ จะได้ สัญจรสะดวกนิดนึง นี่ มีก้อนหิน เอาไว้นวดฝ่าเท้า <laughs> อดไม่ได้ นะครับแหน ก็พอดีมีกระบะปูนอยู่ก็เลยเอาแหนมาเลี้ยงไว้ในนี้ บางส่วนบางส่วนก็อยู่ ในแปลงนา นะครับ เครื่องตัดหญ้าขยันเหลือเกิน ขยันจนสายสะพายขาดครับพี่น้องทุกท่าน นะครับ ฟังทางนี้ ผมมาทีไรผมก็ได้แต่พูดคำว่าเกาะกลางน้ำผมยังไม่ได้ทำอะไร วันนี้ได้ทำแล้วครับเนี่ย เกาะกลางน้ำ ตัดหญ้าเกลี้ยงเลยแล้วก็ สังเกตนะครับพี่น้องทุกท่าน ที่ปักเสาแล้วก็มี เป็นหลังคาเป็นเต็นท์อยู่ <laughs> ผมเนรมิตเข้าขึ้นแบบง่ายๆ นะครับจากวัสดุเหลือใช้ก็คือเป็นกระสอบปุ๋ย นะครับ ปัก ไม้ไผ่ สี่ทิศสี่มุม แล้วก็ ใช้ <coughs> ลวด นะครับถึง กระสอบปุ๋ยสี่ด้าน ผูกกับไม้ไผ่ มีแกนกลาง เป็นตัวค้ำยันให้เป็นเหมือนหลังคา ในที่นี้คือผม นำต้นทุเรียน นะครับมาปลูก คือคุณพ่อเขาซื้อมานานแล้วแล้วก็ชำไว้ เป็นปีแล้วครับเนี่ย นะครับครั้งนี้ผมก็เลยถือโอกาส นะครับตัดหญ้าเกาะกลางน้ำนี้แล้วก็นำต้นทุเรียนลง เนี่ยครับเต็นท์พรางแสงตอนกลางวันโอ้โหต้องบอกว่ากลางวันตอนเที่ยงเที่ยง หรือบ่ายโมงนี่แดดร้อนจัดๆเลยครับเนี่ย ต้นนู้นก็ทำไว้คล้ายๆกัน นะครับ ไม่รู้จะรอดหรือร่วงนะครับสำหรับทุเรียน ส่วนตรงนี้ นะครับก็จะเป็น อีกจุดหนึ่งที่ ก่อนนี้มีหญ้าคลุมอยู่ นะครับพอตัดหญ้าออกก็จะเป็นเนินดินผมก็ ใช้จอบตาขยัน <laughs> คุยนะฮะขุด ปรับที่ให้เป็นเนินเนินนิดนึงแล้วก็ นำต้นทุเรียนลง มีสามต้นด้วยกันต้นทุเรียน นี่แหละวิธีการนำผมก็ทำแบบง่ายๆอย่างเงี้ย อาศัยพรางแสงตอนเที่ยงเห็น ตอนเที่ยงแล้ว สงสารต้นทุเรียนเลยทีเดียวกลัวเขาจะใบไหม้นะครับก็เลย อาศัยทำพรางแสงตอนเที่ยงก็แล้วกัน นะครับก็เป็นลักษณะ กระโจมแบบนี้แหละ นี่ นะครับ ด้านในจะเป็นยังไงจั่วเดี๋ยวผมให้ดู ผมก็จะใช้ไม้ค้ำแบบนี้ มันก็จะเป็นจั่วไป นะครับฝนตกลงมา มุม slope แบบนี้ก็น้ำก็คงจะไหล รอดหรือร่วงเดี๋ยว มีโอกาสจะนำเสนอต่อไปนะครับสำหรับต้นทุเรียนวิธีการปลูกก็ ไม่มีอะไรครับเรื่องหลุมปลูกก็เป็นปลูก ต้นไม้ทั่วไปนะผมผมทำอ่ะ นะครับทำให้ดินร่วนซุย นะครับส่วนผสมก็ ใส่แกลบ นะครับในนี้ <coughs> แล้วก็ ใส่ขี้เถ้า นะครับใส่ขี้เถ้าใส่ ขี้วัวผสมไป ให้เป็นร่วนซุย แล้วก็ กลบวัสดุปลูก รดน้ำเศษหญ้านะครับที่ตัดออกก็นำมาคลุม ต้นกล้วย นี่ครับคือ ภาพรวม ของสวนที่ผมทำ แบบบ้าๆหรือบ้านๆก็ยังไม่รู้ <laughs> ไม่ใช่เกษตรกรแบบเต็มตัวนะครับผมเนี่ยผมต้องออกตัวก่อนนะ แต่อยากลองทำนะครับอยากลองทำดูในน้ำก็ มีปลาเลี้ยงปลาประเภท ปลากินพืชไว้ นะครับปลา ปลาตะเพียนปลานิล แต่น้องชายที่มาดูนะครับเขา ก็บอกว่าเคยเห็น ลูกคอกปลาช่อนสองสามคอกเหมือนกันไม่รู้หลงมายังไงเหมือนกันนะ แต่ไม่เป็นไรครับปล่อยไว้เป็นธรรมชาติ ฝั่งทางท้ายนู้น ผมมีอะไรให้ดูครับพี่น้องทุกท่านเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมพาไปดู เมื่อวันก่อนครับผมตัดหญ้ามาถึง บริเวณตรงจุดเนี้ย นะครับ เกือบไปแล้วผมจะได้กลายเป็นคนบาป พอดีมันมี รังนกอยู่รังหนึ่ง นะครับถ้าเกิดผมวาด วงของเครื่องตัดหญ้าไปอีกหนึ่งวง เรียบร้อยครับ รังนกตกแน่นอน แต่ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าเขายังอยู่หรือเปล่า จะพาพี่น้องมาดูนะฮะ ถ้าอยู่ก็ได้เห็นถ้าไม่อยู่ก็คือไปแล้ว โอ้ ไม่ทันครับพี่น้องทุกท่าน นี่ รังอยู่ตรงนี้ โอ้ผมคาดไว้ไม่ผิดจริงๆครับว่า แม่เขาอัดเหยื่อแล้วเขาก็บินตามจริงๆ คือ รังนี้เป็นรังนกประหลอดนะครับ เป็นรังนกประหลอดที่ มีหงอนแล้วตุด ก้นเขาสีส้มๆอ่ะ ไปแล้วโอเค เดี๋ยวผมจะได้ นำเครื่องตัดหญ้าตาขยันมาลุยต่อ โอ้พอไปแล้ว ไม่ได้ยินเสียงเลยครับตอนที่ลูกเขาอยู่ผมได้ยินเสียงพ่อกับแม่นกร้อง ประมาณว่าได้ส่งเสียงอ่ะ <laughs> นี่ก็คือเป็นอีกมุมหนึ่งทางด้าน ท้าย ท้ายสวนนะครับ ก็โซนต้นไม้ฝั่งทางนี้ก็ทยอยนำมาลงเรื่อยๆ จะสังเกตเห็นว่า ต้นไม้ที่ผมนำมาลงเนี่ยมันยังไม่เต็มพื้นที่ ไม้ปักสี่หลักตรงนี้ผมนำมะขามเทศมาลงไว้ คือ ผมจะปลูกต้นไม้แต่ละต้นเนี่ยคือผมต้องจัดระเบียบเขา <laughs> คือถ้าไม่จัดระเบียบเดี๋ยวขึ้นตะเปะตะปะแล้ว เอาง่ายๆครับ คือมันดูไม่สวยงาม นะครับ คือ ปลูกก็ได้นะฮะอยากจะปลูกตรงไหนก็ปลูกได้แต่ขอจัดระเบียบนิดนึงก็แล้วกัน นี่คือภาพรวมทั้งหมดนะครับของสวนที่ผม ได้ทำไว้ นะครับอนาคตต่อไปก็ คงจะมีการเจริญเติบโตเปลี่ยนแปลงแหละ นะครับก็ถือโอกาส นำเรื่องราวที่ลงมือทำตรงนี้ นะครับพูดคุยแบ่งปันกัน ก็ต้องออกตัวไว้ก่อนนะครับว่าผมไม่ใช่เกษตรกรมืออาชีพนะครับพี่น้องทุกท่านนะ นะครับ วันนี้ขอจบเรื่องราวพูดคุยแบ่งปันลงไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปท้ายนี้กิจเอ่ยคำว่า ขอบคุณและสวัสดีครับผม